ISUZU All New D-MAX สี่ประตูยกสูงแต่งเป็นยีราฟซิ่งให้พร้อมหล่อออกรถศูนย์บาท
Te estaba buscando por la calle gritando, eso me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz.
สวัสดีครับผมคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาวันนี้นะครับจะพามาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับได้ตัวท็อปได้สี่ประตูยกสูงที่สำคัญคิวแต่งมาให้แล้วพร้อมหล่อเลยครับคันนี้เลยนี่นะครับจัดไปนะตัวนี้นะครับคือ ISUZU All New D-MAX Cab โฟร์ Hi-Lander สองจุดห้า VGS Z เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะครับรถคันนี้เรียกง่ายว่าเป็นตัวท็อปของ All New D-MAX นะครับที่สำคัญราคาถูกมากคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าออกรถศูนย์บาทเอากล้วยมาแลกแล้วรถคันนี้ไปขี่ได้เลยครับใครที่อยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับมาเดี๋ยวคิวพามาชมว่า All New คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับคันนี้เป็นรถสีดำเดิมโรงงานนะครับใครที่ชอบสีเงาเงาสวยๆนะครับต้องสีดำนะครับไฟหน้าตัวท็อปโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับตัวนี้เป็นตัว Highlander หรือตัวสูงจากโรงงานก็จะมีโป่งข้างมาให้แล้วใส่แม็กซิ่งอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ล้นนะครับผมก็จะค่อนข้างดูดี fitment ใช้ได้มาดูเนี่ยที่จัดให้ ล้อแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นะครับล้อใหม่ยางใหม่จัดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมหล่อเลยจัดทรงให้แล้วด้วยนะครับผมมิติดูดีมากนะมาดูที่ตัวด้านข้างต่อ นะครับ นี่ระบบ ไฟฟ้าทั้งหมด เห็นไหมพวงมาลัยสวยกริบ เบาะคู่หน้าและหลังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานเดี๋ยวคิวสตาร์ทให้ดู นี่นะครับดูเลขไมล์ครับ ไมล์แท้เดิมโรงงานนะอันนี้ นี่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรไมล์แท้ครับแล้วก็เครื่องเสียงเดิมเกียร์ธรรมดานะครับก็ถือว่าเรียบร้อยดีมากรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถ สภาพเดิมนะครับแค่เอามาใส่ล้อแม็กแต่งให้นะครับเพื่อความสวยงามเพราะว่า All New เนี่ยคนจะชอบให้เราแต่งให้เพราะว่ามันสวยนะครับมาดูที่ตัวด้านท้ายต่อไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเอากล้วยมาแลกเอารถคันนี้ไปขี่หล่อได้เลยครับ เรามาเลือกกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี่กันครับมา นี่ ดู นี่ครับ รถเดิมกริบสวยงาม เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซล จุดเด่นของ ISUZU All New D-MAX ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่อึดถึกทนดูแลง่ายมากนะครับ ที่สำคัญไม่ได้ซ่อมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ราคารับรองว่าแข็งแน่นอน เพราะว่าเป็นรถกระบะแบรนด์หลักอันดับหนึ่งนะครับผมเป็นไงนะครับ มาดูโครงสร้าง เนี่ยแผ่นเพจ สวยกิฟนะครับ ไม่มีการแกะขยับใดทั้งสิ้น คานหน้าเดิมกริประบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถคันนี้ผมการันตีเลยนะครับว่า รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ การันตีให้เลยว่าเป็นรถสวยนะครับ สภาพดีแต่งให้แล้วเรียบร้อยแถมให้นะ ไม่ได้คิดตังค์นะครับล้อนี้ผมแถมให้นะครับ ที่สำคัญออกรถศูนย์บาทเอากล้วยมาแลกแล้วเอารถคันนี้ไปขี่ได้เลย ใครที่อยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับผมถ้าคุณชอบรถสวย ราคาไม่แพง ผมคิว SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการครับ